มันโบกมือบ๊ายบายหน่อยคาเฟ่ควายค่ะ Mermaid
เดินไปก่อนลูกเดินไปก่อน เอาเต้ไปเย็น
ดัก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 
ไปเดินเองเดินเอง
โอ้ย Mermaid กระต่าย
ตัว เอ็ม
เฮ้ยเออมันยืนได้
Mermaid ทำอะไรคะ
มันยืนได้ด้วยมามีอันนี้มันยืนได้
Mermaid ทำสบู่เหรอ
อันนี้มันยืนได้ด้วย
โอ้โหอันนี้มันตัว C ลูก
สปี
ซีบรา ลูกทำเองเลย
แม่
มันจะได้ต่างกัน อ่ะเดี๋ยวมามีเรียงฟอนต์ให้ แล้วเดี๋ยวเมอร์เมดเรียงเรียงดาวเองนะ
มามีหนูไม่ใช่ต้องไปใช้ตรงอันนี้ใช่ไหม
แล้วโอเค
เอาตัวเลขไหมหนูมามีหยิบตัวเลขให้หรือตัวเคมามีหาตัวเคให้ค่ะ
เยอะเยอะไปแล้วลูก อ่ะเดี๋ยวพึ่งนะ
เรียงชื่อขวามาซ้ายนะคะ
อ๋อ
ของครูกองนะคะการ์ตูนการ์ตูนเอาด้านสวยลงคว่ำลงก่อนนะ
เมอร์เมดต้องเทเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ
ถ้าจะเอาความ ขวามาซ้ายเรียงชื่อกับ มันก็จะเขียวไปหมดเลย
เดี๋ยวพอเราใส่อีกชั้นหนึ่งแล้วมามีจะเขียนชื่อเมอร์เมดให้
อ้าว ใส่เลโก้ด้วย
เต้เต้ช่วยลูกสอน
นี่สีอันนี้มันพี่พาแล้ว
เราจะมีน้ำเงินเหลืองแดงนะคะ
พี่พาพี่พา
เอา dot ด้วย โอ้ยมี dot ด้วยอืม
จะเป็นสีผสมหรือสีเดียวก็ได้นะ
มีดอกอะไร
dot dot ไม่ใช่ดอกลูก
อยากได้สีอะไร
dot ขอสีขอดาวสีเขียวหน่อยค่ะ หาให้หน่อยค่ะ
บางทีก็แบ่งสีได้
เอาแบบ
พยายามให้สีอ่อนๆก่อนนะคะแรกๆ
เอานี้ก่อน
ถ้าสีเดียวกัน อันนี้ก่อน
ไม่เห็นเอาชื่อน้องดีกว่าอ่ะ
ชื่อเมอร์เมด
เออไม่ได้มองไม่เห็นอันนี้เห็นกว่า อ่ะ
โอ้โหสบู่เมอร์เมดทำเองใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เท่มากเลย มาเรียบร้อยแล้วค่ะ พิซซ่าพิซซ่าอ่านให้กล้องหน่อย พิซซ่าพิซซ่า อ่าเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ให้น้องหยิบแป้งอเนกประสงค์นะครับหนึ่งกำมือนะโรยให้ทั่วเลยครับ หยิบมาหนึ่งกำมือแล้วโรยให้ทั่ว
มาเร็ว
กำมาเลย ปึ๊บเหมือนตุ๊กตาหยิบขึ้นมาแล้วเทใส่พื้น โอเค ต้อง
มือแล้วยาก
อย่างงี้แหละเก่งมาก
เอามือสองข้างถูแป้งให้ทั่วโต๊ะเลย
อ่าถูแป้งให้ทั่วโต๊ะเลย เดี๋ยวเราจะทำพิซซ่า อย่างนี้นะอย่างนี้แล้วก็หมุน
เดี๋ยวปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆนะครับ
ปั้นกลมๆทำมืออย่างนี้ทำมือแบนๆอย่างนี้แล้วก็หมุน
กลมๆอย่างนี้
ไม่ใช่เขาให้กลมๆนี่กลมๆอย่างนี้ <laughs> มันไม่กลมอ่ะอ่ะกดลง กดตีไป
เอามือกดลงได้เลย กดลงให้แบน
อ่ะกดลงให้แบนอ่า
อ่ะกลับด้านครับ
กลับด้านครับ กลับด้าน กลับด้าน โอเค
อ่ะกดอีกทีนึง
ตีกดกดกดเข้าไป โอเค
อ่ะคลึงได้เลยครับ
อ่าจับ หมุน โอเค โอเค หมุนไป หมุนไปเรื่อย
เป็นรูปหัวใจอ่ะ
เออเป็นรูปหัวใจแล้ว
เป็นรูปหัวใจอ่ะ
อืม อ่าหมุนไปหมุน
เขียนว่าเป็นรูปหัวใจนะ
อ่ะ
บอกว่า ลูกค้าได้แล้วค่ะ
โรยโรยไป รูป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 โอเคมาจับต่อ
ซาเบอร์หนึ่งค่ะ
ปาดเอง
โอ้โหไม่ไม่นี้ปาดเบาๆนี่ใช่คือการปาดนะเดินเข้ามา ปาดยังไงนี่ปาดนี้นี่อย่างนี้กลมๆอย่างนี้ อ่า
เสร็จแล้วใส่ตามนี้ด้วย ฉีดท้ายสุดนะคะ ฮะ เปล่าทำขนมปังรอเอกินข้าวเสร็จ
อืมอย่าเอามือไปจับเดี๋ยวเปื้อน
ไม่เป็นไรจะถ่ายรูปตอนมันเลอะเนี่ยแหละ อืม
ซีฟู้ดไปแล้วเหลือฮาวายเอียน เก่งมากอ่ะต่อไปวางแฮมที่น้องชอบกิน วางแฮมสวยๆวางเส้นเข้าไปตรงกลาง
ใครก็ได้
อืม
แล้วแต่น้องน้องจะวางแบบไหนอ่ะ
แล้วแต่หนูเลย อืม
อ่ามีสับปะรดด้วยนะเมื่อเมย์มีสับปะรดด้วยนะห้ามมาก
จับดิจับสองมือ
ได้ค่ะ
อ่ะโรยชีสโรยเองเลยค่ะ เอาทั่วๆนะคะโรยทั่วๆเลย เออเนี่ยเห็นไหมเอาทั่วๆใส่ให้หมดใส่ให้หมดกระปุกเลยเนี่ยอย่างเงี้ย โรยอย่างเงี้ยอ่ะโรยเอง อ่ะพอแล้วพอแล้
หมดแล้ว
ว หมดแล้วก็น้องเทหมดแล้วค่ะ
พิซซ่า Mermaid อร่อยไหมคะ
หนูเบอร์สองนะคะ
ค่ะ หนูเละหน่อยเลยค่ะ ไม่หน่อยแล้ว
A few moments later.
ทำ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 
ว้า ว บิด
น่ากินอ่ะ
น่ากินไหม
น่ากินนะคะ ของใครคะ
ปอปลาไปกินกับอาม่า
สบางเลย
เนื้อ
อร่อยไหมลูกน้องแม่
นั่นแหละ
อื้อหือฝีมือตัวเอง
อะไรนะ
ไปทำไอติม
ทำไอติม
เนาะอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนนิดนึงเนาะแอร์เนาะ
อืม โอเคไหมคะ
น้องรู้เรื่อง
ดวงใจของแม่ทั้งคู่เลย ขอจุ๊บหน่อย
ตุ๊กตาด้วย
อีกหน่อย อีกหน่อยเวลา
ถอยมาให้เราเล็งเล็งนี่เราถอยนะน้องถอยลงมาหน่อยถอยมาอีกเราจะเล็งกันเนี่ยดึงเข้าไปเนี่ยให้มันเด้งดึงเข้าไปตุ๊กตาจะเด้งไปโดนกระป๋องนะเห็นไหม หนึ่งสอง เอายัง
อ้าว
ปล่อย เอ้ เก่งมาก หนึ่งเล็งยังน้องเล็งยังหนึ่งสองสามปล่อย อ้าว หนึ่งสองสามปล่อย แล้วแต่มันจะไม่ตรงเลย เอายังหนึ่งสองสามปล่อย โอ้ยนิดเดียว หนึ่งสองสามไป อ่ะลองดู อันแรกโยนไปให้เข้าคอโอเค เอ
โอ้ยเกือบเกือบ
ออีกนิดเดียวอีกนิด
เออ
เดียวเราปล่อยนะปล่อย เอ้ยเอาให้ได้ ให้น้องลองดู เอออีกนิดนึง อีกครั้งนึง เออ
โอ้โห
ให้เข้ารูนี่รูอยู่ดิลูกเข้าที่รู โอ้
อืม
ให้เข้ารูเอ้ยนิดเดียว โอ้ยนิดเดียวทำไม เออให้เข้ารูให้เข้ารู
อืม
ให้เข้ารู เออ
เออ
เก่งมาก เอาแล้วโอ้ยอะ
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าควายหนัก เราต้องค่อยๆเลง ไปสะบัด
โอ
เออ้นี่
เอามาแล้ว
เออ เออ มาไปสะบัดไปเอ้ย
เออเอาเดี๋ยวแล้วเอ้ยมาไปเอ้ย
อันนี้ ไอเกม
โอ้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 
เอออันนี้ถือว่าได้นะ <laughs> เมอร์เมด
เอ้ยอ่ะ
ลุงโตแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะจะหมดละ
สองตัวสองตัว
เอ้
ให้ได้สักตัวขอสักตัวนึงเถอะ
ย
อ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยขอโทษลูก
อุ้ย เข้าตาเหรอ
เจ็บไหมเจ็บไหม เนี่ยมันไม่รู้อย่าไปขยี้ นิดนึงนิดนึง ขอโทษค่ะตีเองเลย ตีแรง
มามีแต่หนูไม่มือเลย
ๆเออไม่มือเลิฟ
เอาตีไข่ครับ
นี่ตีไง
โฟกัส Mermaid โฟกัสกับไข่ที่ทำอยู่ตรงหน้า
อ่ะตีเองตีเองจับกระมังจับ
โฟกัสกับงานที่ทำอยู่ตรงหน้า
จับกระมังอันนึงแล้วก็ตี
โอเคนั่นแหละ
ทำเองกินเองนะ
โอเค
โอเค ตีแรงๆนี่ตีตีตรงกลางสิลูกตรงกลางอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม
กินเอง คนคน
อ่ะน้องตีเองจับแรงๆจับโกะกำอย่างนี้เลยเออแล้วก็ตี เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถนัดใช่ไหมจับตรงนี้อ่ะตี อืม เทเลยเท โอ้โหสองอันเลยค่ะ
ลงมือเอง อันนี้อะไร
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะสองอันเลยเนาะ อืม
นั่นค่ะ
นี่เห็นไหมเพื่อนทำด้วยกันเนี่ย อ่ะทำเอง
เทหมดหรือยังเนี่ยหมดหรือยังหมด
เอาช้อนเอาช้อนปาด
หมดหรือยัง
โอ้ย
หมดหรือยังมันติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า
เขียนชื่อ
ติดหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเขียนเองพอพาน
ติดหรือเปล่าติด
เขียนพอพานอ่ะ
ตัวพีเขียนตัวพียังได้
อ่ะหนูทำ
นอนเนนทีนี้
หนูทำ
โอเคคนเข้าไปคนเข้าไปคนเป็นวงกลมคนเป็นวงกลม
ไปยังอ่ะ
ยางหนูคนไปก่อน
คนไปเรื่อยอันนี้คือการทำไอติม Mermaid
อันนี้คือ อืม
นี่คือการทำไอติม
ทำไปมองของตัวเองด้วย อ่ะ มองของตัวเองของตัวเองอยู่นี่ อ่า อันนี้ไม่ใส่อะไร ทำไอติมให้รอดก่อนถ้าไม่รอดไม่ต้องใส่ใหม่ไม่ต้องมาเลยนะ เออ ของตัวเองอยู่ดิ
เอ
สมาธิกระเจิงหมด
อหมุนให้ตัวเลยหมุนให้ตัวเลย
อืม
ไปแล้ว
เอาคนหนูว่าคนหนูอะ หนูว่าคน คนเลย
เออตัวเองอ่ะมามา อืม อืมหมุนไปหมุนไปตัวเองไม่ต้องมาเฮอเฮอของเขาอะเฮอเฮอของตัวเองน่ะ อ๋อน่ะ
ทำอะไร
ถือไว้ถือไว้ เลียอีก
อร่อยไหมคะ แม่ถ่ายรถหน่อย อร่อยไหมฮะเอาช้อนตักหน่อย
ไหนป๊าป๊าชิมสิ
ไอติมรสอะไรอ่ะ
อืมไอติมมะนาว
ไอติมรสชามเหรอ
รสชารสวานิลาลูก
อร่อยแอนชิมดิ แอนชิมดิ
เออเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอร่อย ไอติมอร่อย
น้ำมันมีชิมหน่อย
อร่อยมากด้วย
ทำไมนั่งเหมือนกลัวล่ะลูก
เงา
อันนี้นั่งเหมือนแบบเหมือนไม่สนุกอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มาแบบมาตัวนี้เลย
อันนี้
ตัวสีขาวเลย
มานะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยวิ่งมาแต่ไกลเลยเธอ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เกเรอ่ะเธออะ
เอามานี่ให้บาบานหนึ่ง
เธอเกเรอ่ะ
บาบาจะไม่ให้ตัวสีขาว เอามาเมดป้อน
เอามาป้อนเขา
มาเมดป้อนเร็ว
เกเรนะไปนู่นไปนู่นไปให้ตรงนู้น กินแล้วแบ่งกันแบ่งกันเธอดูดูดูแต่มามีไม่ให้ตัวนั้น
เดี๋ยวไปให้กระต่ายด้วย
มันไม่กลัวแล้ว
ไม่ค่อยเลยมึงอะไม่ค่อยเลย ดูเอาเอากิน
<laughs>
โอ้ยดูตัว เขากินผักอันอื่นเขาก็กินลูก
อ้าว ตักไป กระโดดใหญ่เลย เอาไหม เอาไหม
น้องต้องโยนดิเขาไม่ถึงอ่ะ น้องมาให้ข้างในดีกว่ามา
ป้าปาอุ้มไป่
ไม
กินนมไม่จ้ากินนมไม่จ้ามาแม่มาแล้วให้นม
เบอร์เวทไปเร็ว
มาแม่มา มาแม่ มาแม่มา
ไม่
นี่ไงให้อย่างเงี้ยเห็นไหม มาถ่ายนี่
ถ่ายเป็ดอยู่
มาแม่เร็วเขาจะกินหมดแล้วมาจ้ามามาแม่
โอ้ยเหมือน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 รู้เลย
จับคนดีๆอ่าเหมือนป้อนนมมัทฉาเลย
อะไรนะ
ป้อนนมมัทฉา
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
เฮ้ย หมดแล้วโหอร่อยอ่ะของตรง โอเคหมดแล้ว อ่ะให้อาหารอะไรอีก เอามาเมียให้แล้ว ทางนี้ทางนี้กับก้าบกับก้าบทางนี้ กับก้าบ
ยาพอแล้วให้มันออกมาให้มันออกมา Mermaid
เอาไม่ให้ นี่แต่เขากัดมือ เอาไปให้เขาให้เขาเขาที่พื้นเลยให้เขาที่พื้นดีกว่า ให้เขาที่พื้น
เตะเตะเตะหลบหน่อยดิขอถ่ายรูปลูกหน่อย
เอาไม่นะ <laughs> อ่ะให้กับพื้นดิ เขาไม่นี่
เขาไม่กัดเขาไม่กัดลูก
เอามามีไปหามามิ
กลัวกลัวเป็ด มานี่มาหามามิ มายืนหลบในร่มนี่
ไป แล้วสบู่กันปั๊บ
เขาเดินเข้าเราแล้วเนี่ย ดูดิ มาเร็ว
เดี๋ยวไปหาแล้ว
มาเร็ว
เขาไปแล้ว มามี
มา
เขากลับบ้านแล้วนะ
อืม
ยา
เพราะเรามีการฝึกสัตว์ทุกตัวให้คุ้นเคยกับมนุษย์ และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุก แต่ประเทศที่นิยมเลี้ยงในลักษณะอุตสาหกรรม คือประเทศในแถบทวีปยุโรป เช่น อิตาลี บัลแกเรีย เนื่องจากวัวควายสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษในการนำมาแปรรูปเป็นชีสและโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ
ตรงนี้เลยครั้งที่แล้วโตไหม
เสียดิน
โตไหมครั้งที่แล้วอะ โตอยู่เหรอ ใช่เหรอ
อ่ะนี่นะคะ
จำไม่ได้ละ
อ่ะต่อแถวตรงนี้กัน
อ่า
ไปต่อแถวเลยลูกไป
เลย ที่เราเดินอยู่เขาเรียกว่าคันนานะคะ
ซูมาเถอะ
คันนา
อ้าวทำไมโทรศัพท์แม่มันดึกจุดปีอะ
แต่ข้างไหน
เอากรรมการต้องเดินถอยหลังนะครับ
เมอร์เมดอดทนนิดนึงลูก
ทำแบบนี้นะ ลงไปแบบนี้นะครับ
จุ่มลงไป
เอาไทยดินนะครับ เอาลงมากันเลยกัน ตรงนี้จึ้ง
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงค่อยๆลง
อ่ามายืนตรงนี้นะครับยืนนิ่งๆนะครับ
จะลงทีละคน
ตรงนี้ครับ
โอเค
หันหน้าไปทางโน้นครับ หันหน้าไปทางโน้น
เอาเปลี่ยนลงป้า โอเค
หันหน้าไปทางโน้นนะ
ทำไม
จุ่มให้
ครับ
เดี๋ยวจุ่มมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถึงดินนะลูกจุ่มลงไปใต้ดินเลยนะ
จมไม่เคยยิงนะ
จุ่มไม่เป็นไรจุ่มเจาะลงไป
อ่าไปให้
จุ่มลงไปแบบนี้ให้มันให้มันหนึ่งสองสามไป
รับไปใช่ครับ
เป็นไงบ้าง